สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างเปิดกองซีรีส์เรื่องใหม่
ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่เคย เข้าแบบพิธีบวงสรวง แบบว่าเลยไม่รู้ว่าแบบเขาทำยังไงเป็นยังไงแบบวันนี้ได้เข้า ครั้งแรกเลยโอ้ยชน ครั้งแรกเลยแบบ ตื่นเต้นแบบงานยิ่งใหญ่มาก
แล้วเห็นว่าในซีรีส์มีทั้งพี่แอฟทั้งพี่ก้องสารัตน์ด้วยเป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบได้เล่นกับดารารุ่นโตท็อปของประเทศเลย
โอ้พี่ก้องหล่อมากครับแล้วก็พี่แอฟสวยมากๆเราเป็นแฟนคลับอยู่แล้วเราดีใจมากๆที่ได้เจอเขา
กับพี่แอฟล่ะคะ
ครับ
เป็นแบบตัวแม่ของวงการเลยนะ
ใช่ เราดูเขาแบบเราดูติดตามผลงานเขามาแบบตั้งแต่แบบแรกๆเลยแล้วตอนนี้แบบเราได้เจอเขา พูดไม่ถูก แต่รู้ว่าน่ารักมาก
เหมือนเขินพี่แอฟอยู่เลยเนาะ
เขิน
แล้วในเรื่องเนี้ยค่ะมี character เป็นยังไงบ้างคะ
character ของแชมป์ใช่ไหมครับจะเป็นคนที่ กวนครับ เป็นคนที่กวนประสาทเรียกว่ากวนกวนแล้วกัน คนที่กวนแล้วก็จะแต่งตัวค่อนข้างจะแบบแฟชั่นนี่คือแฟชั่นตลอด แต่ในเรื่องเนี้ยจะแอบชอบเพื่อนร่วมงานด้วยกันก็คือแซนดี้ครับแต่ว่าเวลาเจอกันเนี่ย เราจะชอบตีกันทะเลาะกันตลอด
พอเราอ่านบทในเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบแตกต่างตัวเองมากไหมคะ
แตกต่างนะบทมันค่อนข้างจะแตกต่างเลยเราไม่ใช่คนที่แบบว่าจะต้องกวนประสาททุกคนขนาดนั้นแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนได้มากขนาดนั้นอ่ะ ก็แอบยากอยู่ก็เป็น comedy อ่ะเรา เล่นตลกแล้วลูกมันฝืดอ่ะแล้วพอเราต้องมาเล่นให้มันแบบ มันยากนะ
เรียกได้ว่าเรื่องนี้พลิก character ด้วยไหมจากแบบเรื่องอื่น
พลิก ใช่ครับพลิก character แบบต่างจากเรื่องอื่นเลย แต่ก็ดีนะได้แบบได้ลองอะไรใหม่
ก็ได้มีแบบปรับบุคลิกใหม่ในเรื่องนี้ด้วยไหม
ๆนิดหน่อยครับนิดหน่อย
ถามถึงละคร ที่กำลัง on air อยู่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ใช่ไหมครับตอน
กระแสตอบรับหรือยังคะ
เห็นแล้วครับ
on ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับดีมาก ดีใจ ดีใจมากๆครับที่แบบเราก็ตั้งใจเต็มที่เนาะแล้วพอได้เห็นแบบ feedback กลับมาแล้วมันหายเหนื่อย ครับ
เป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับทั้งน้องมีนพิชยาแล้วก็น้องวินด้วยเป็น
โอ้ บอกเลยว่า
เล่าให้ฟังนิดนึง
ทั้งคู่นี่ ในกองค่อนข้างจะ กวนเหมือนกัน แต่แบบทำงานง่ายน่ารักทุกคนน่ารักหมดเลยแล้วก็ พี่มีนอย่างเงี้ยเราก็เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วแล้วเราได้ร่วมงานกับเขาซีนแรกก็จำได้เลยว่า เราพูดผิดพูดถูกเลยลืมบทเลยอะ เพราะเราเขิน
เกิดน้องมีนพิชยา
ใช่ ซีนแรกที่เป็น EP 1ที่ on เพิ่ง on ไปเหมือนกันครับ
เรียกได้ว่ากระแสตอบรับก็ดีมากเลยทีเดียว
ดีดีมาก ดีแบบเกินคาดเลย
เรียกได้ว่าในเรื่องนี้ก็เป็นอีก character หนึ่งใช่ไหมคะที่ว่าจะได้เห็นแบบตัวตนของพี่ป๊อตในเรื่องนี้
ใช่ครับ
และในเรื่องนี้เป็น character เป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
แอปร้ายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แอปร้ายจะเป็น ป๊อตเป็นทนายครับเป็นทนายของตระกูล เป็นทนายของครอบครัวพี่มีน คือคุณไอรินแล้วก็คุณอินทิราครับ จะเป็นคนดูแลทุกอย่างในบริษัทหมดเลยเพราะว่าคุณปู่เป็นคนไว้วางใจ ครับ
มี character แบบว่าแตกต่างจากเรื่องก่อนๆอีกไหมคะ
character ต่างมากบทนี้จะเป็นบทที่แบบ มันเป็นคนที่คิดตลอดเวลาด้วยกับการที่เขาเป็นทนายแล้วจินเนี่ยจะคิดตลอดเวลาทำอะไรทุกอย่างจะมีเหตุผล support ความคิดเขาตลอด แล้วก็จะ ไม่เอาดีกว่าเราไม่ spoil ดีกว่าเราไปดูในซีรีส์ดีกว่า
อันนี้ให้เมาส์นิดนึงว่าระหว่างน้องมีนพิชยากับน้องวินเมธาวินใครขี้แกล้งที่สุด ในกอง
ขี้แกล้งเหรอ ไม่ค่อยนะผมไม่ค่อยโดนแกล้งเท่าไหร่ ใช่ในกองจะไม่ค่อยโดนแกล้งอ่ะ
แล้วไม่ใช่ว่าไปแกล้งเขาด้วยหรือเปล่า
ไม่เคยแกล้งเลยจริง
ดูไม่ค่อยแบบว่ามีพิรุธเลยนะ
ไม่มี
เราอาจจะมีแบบซีนนัก spoil ได้ไหมว่าแบบซีนที่แบบเราชอบมากที่สุดคือเป็นซีนแบบประมาณไหนคะในเรื่อง
ซีนที่ชอบมากที่สุด spoil ไม่ได้เลยฮะถ้า spoil นี่คือ
รู้เลย
รู้เลยใช่ spoil ไม่ได้
EP ต่อไปจะได้เห็นอะไรในแบบในเรื่องบ้างคะ คร่าว
ได้เห็นความร้ายของจินมากขึ้นครับแล้วก็ได้เห็นความน่าสงสารของอินทิราเพิ่มขึ้น
แล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วก็จะมีผลงานอื่นๆอีกไหมคะให้แฟนๆได้รับชม
ครับนอกจากแอปไลน์ให้นายไม่รักนะครับก็จะมี มาม่าโกโก้ครับจะ on เร็วๆนี้ครับแล้วก็จะมีโดนวาที่รักครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับก็ฝากเรื่องนี้ด้วยครับ Find Yourself ครับ
โอเคเรียกได้ว่าปีนี้ก็เป็นแบบปีทองเหมือนกันนะคะ ที่แบบมีแบบละครหลายเรื่องมีซีรีส์มีแบบหลายเรื่องได้เล่นกับดาราหลายคนด้วย
ใช่ครับถือเป็นปีทองเลยดีกว่าเป็นโอกาสที่ดีเราได้ร่วมงานกับ นักแสดงรุ่นใหญ่ๆนักแสดงที่แบบ เบอร์ใหญ่ๆเลยเป็นแบบให้เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปด้วยในตัวครับ
ถ้างั้นให้ฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยค่ะนิดนึง
ครับก็ฝากผลงาน ซีรีส์ทั้ง4เรื่องด้วยนะครับมีแอปร้ายให้นายไม่รักครับโดนวาที่รักครับมาม่าโกโก้ครับแล้วก็เรื่องสุดท้าย Find Yourself ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ที่มีแล้วครับ